เหนื่อยแล้วอ่ะทุกคน ดูอีกโหมดก็ได้นี่คืออะไร easy จับเวลาเหรอ เฮ้ ฮะ คืออะไรอ่ะ ยังอันนี้โหมดอะไรอ่ะ เคลียร์ทุกแถว จริงเอาตรงๆปะ คือแบบเกมซื้อมาไม่กี่บาทแต่ว่า เล่นเล่นยันปีหน้าก็ไม่ไหวอ่ะ เก็ตปะ แบบว่า ถามจริงทำไมคนทำขยันจังเลยอ่ะ แล้วประเด็นคือต้องเขาคิดมาตั้งแต่สมัยก่อนแล้วฉันแบบ Amazing มากเก่งสุดๆทำไปได้ยังไงกันเนี่ยฮะ คือแบบคนคิดเขาก็แบบขยันเนาะ อันนี้ชม ชมจริง อีกนิดนึงก็เดินชมจันทร์และ อะไรวะ พูดอะไร มันน้ำลายน้ำลายน้ำลายลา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  ซ่อนเสียใจ ที่เหนือแอว งือ น้ำร้อนเอ้ยมันชิดจังเลยนะ มันจะใกล้เกินไปหรือเปล่า มันสกายเนสกายเนเกินไปหรือเปล่าจ๋า อ๋อ มันมีระเบิดอยู่ด้วย ก็แปลว่า เราสามารถที่จะ ระเบิดได้ นั่นเอง โนนารุโฮโด แต่ว่าใช่ว่ามันจะระเบิดได้ตลอด ทำไมมันเข้าไปไม่ได้วะ ทำตัวให้เล็กๆหน่อย เข้าไปเลยนะ อ๋อฮะ บูม บูม เอ๊ะ บูม <gasps> すげえ ตอนนี้เวลามันกำลังมากขึ้นใช่ไหม มันหรือว่ามันกำลังถอยหลังกันนะ แล้วฉันต้องเล่นไปอีกนานแค่ไหนอะ หรือว่ามันเป็นนิรันดร์เหรอ ถ้าเป็นนิรันดร์ฉันออกนะ เข้าใจไหม ถ้ามันไม่เอาแบบว่ามุซันนิรันดร์นิรันดรคฤหาสน์นิรันดร์อะไรไม่เอานะ ไม่เอาไม่อยากอยู่กับทันจิโร่กับมุซัน อยากอยู่ในโลกของคนปกติที่ไม่ต้องแบบว่า <laughs> เนสโกะพี่จะหาทางช่วยน้องให้ได้เลย อะไรอย่างเงี้ยไม่เอาไม่เอาดราม่าขนาดนั้นขอแบบปกติอะได้ไหมปกติอะ ขอเกิดใน setting แบบปกตินะ โบะ สีเหลือง น้ำเงิน น้ำเงิน เหลือง น้ำเงิน เออ เออ ไป อะไร50แถวนะ ต้องทำอะไร50แถวเหรอ เกมมันว่างเหรอ เกมมันคิดว่าเราว่างขนาดนั้นเลยใช่ไหม เกมมันคิดว่าเราแบบว่าว่างงานขนาดนั้นเลยเนาะ เออ <laughs> คือแบบมันคือเกมของคนแบบขี้เหงาเหรอ หรือยังไงว่างๆว่างมากๆไม่มีอะไรทำแล้วชีวิตนี้ใช่ไหม คือต้องมายิงไข่ให้แตกให้ได้50 50เป็น100แถว โอเค โอเคเลยดีนะเนี่ย มันต้องมีแต่คนว่างแหละที่คิดเกมแบบนี้ได้อะฮะ คืออารมณ์แบบว่าเมื่อก่อนมันมีอินเทอร์เน็ตฉันเข้าใจมันก็เลยจะแบบคิดเกมที่มันเล่นได้นานๆเนาะคิดเกมที่มันแบบเพลินๆเล่นได้นานๆ10 ปีอะไรเงี้ย10 ชั่วโมงอะไรก็ว่าไปก็พอจะเข้าใจจุดประสงค์แหละแต่แบบว่า สมัยนี้เนี่ยที่อะไรแบบว่าเวลามันก็เป็นเงินเป็นทองอะเนาะมันก็ อย่างเกมสมัยนี้ก็พยายามลดแบบว่าเวลาลงแล้วนะอย่างพวกเกม turn-based หรือว่าเกมมือถือที่มันมีพวกแบบว่าระบบ auto อะไรเงี้ย เหนื่อยแล้วว่ะทุกคน50แถว ไปนอนดีกว่า อ๋อ อ๋อ เออ สักทีดิวะสักทีดิวะ เออสักที สักที สักที โดนสักที ไม่โดนสักทีไม่ดีขึ้นเลย เลย เออเออ ว้ ม มีใครชอบเล่นโหมดนี้บ้าง ถามจริงโหมดมันนานมากเลยนะเนี่ย ฮะ มันนานนะจริงๆ ไม่ใช่แบบ ฮะ เก็บเหรียญ เก็บเหรียญอะไรอะ เหรียญอะไรเหรอฮะ ไม่เห็นจะมีเหรียญอะไรเลย สิ่งเดียวที่เห็นก็คือ เวลาที่กำลังเดินไปข้างหน้า กับตัวฉันที่กำลังบ่นไม่หยุด อิว เอ๊ะ โอเค อิว เอิมปิ้ว ปิ้ว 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 อ้า ทำไมไม่ปิ้วอ่ะเจ้าว่า ทำไมไม่ปิ้วอ่ะ ปิ้วไม่เป็นเหรอ どうしてどうしてよねこれはわからないですよ。私、すごくわからない。 <sighs> เหนื่อยจังเลยนะ เหนื่อยใจ แต่ก็จะรู้สึกค้างคาถ้าเกิดว่าทิ้งไว้กลางทาง เข้าใจไหม ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าถ้าเล่นครบเป็น100แถวแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น โอเค หรือว่ามันก็แค่ไม่เกิดอะไรขึ้นแล้วก็บอกว่า อุ๊ย คุณใช้เวลาไปเท่านี้นะ อะไรเงี้ย แค่นั้นเหรอ น่าเศร้าชะมัดเลย แบะ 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 เออบ้าบ้าบ้า ราม ราม ปุ้ม บึ้ม ปะปะปะปุ้มปุ้มปะปะปะอู้ ปะปะปะอู้ ใส่ฟุตไอว่าไอตรง ตังจงนังตังติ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 งตังตังติง อะติงติงติงตังตังตัง เวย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 สกินโนโน เฮ้ทำไมไม่โดนวะ ฉันกลัวมากว่าฉันจะฝัน ฉันจะไปนอน ฉันจะไปฝันถึงไอ้ไข่บ้านี่ ฉันกลัวมากจริงๆนะ ถ้าเกิดฉันฝันถึงไข่นี่มาแล้วใครจะรับผิดชอบนะคะ ไม่มีไง มันไม่มีของแบบนั้นมารับประกันหรือว่ารับผิดชอบฉันสักหน่อยนี่นะ ทำไมต้องฝืนตัวเองขนาดนี้ด้วยกันนะ แบะ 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 เออ เออ เมื่อไหร่มันจะ ขึ้นไป เอ๊ะแม่ฮะ มันไม่เห็นมีระเบิดตุ้มตามตุ้มตามตุ้มตามเลย ที่นี่นะ ไม่มี ไม่มีเลยเจ้าค่ะ ระเบิดตุ้มตามตุ้มตามอะไรนั่น ไม่มีเลย สักนิดเดียว ที่นี่นะมันมีแต่การหลอกลวง มันมีแต่สีที่ไม่ตรงกัน มันมีแต่การไม่รักกัน มันมีแต่การเหลี่ยมใส่กัน มันน่าเจ็บช้ำน้ำใจเหลือเกิน ตั้งแต่ที่ฉัน ก็คิดว่าถ้าโยนแบบนี้ไปแล้ว มันจะไม่มีอะไรแบบนั้นสิ แต่ใครจะไปรู้ว่าฉันจะโดนเหลี่ยมใส่ น่าเศร้าจริงๆ หรือเป็นเพราะว่าฉันกะพลาดไปอย่างนั้นเหรอ ทั้งๆที่ฉัน ก็คิดว่ากะมาดีแล้วแท้ๆโม โม โบ เออ สักที ฉันรู้สึกอ่อนล้าอ่อนเพลีย รู้สึกเหมือนเป็น เดินทางอยู่ในทะเลทรายขาดน้ำขาดท่า ตัวฉันรู้สึกคอแห้งผากไปหมด เป็นความรู้สึกที่บอกไม่ถูก เรียกได้ว่าน่าสงสารจริงๆ อืม เออแม่นเวอร์ ชึบ ชึบ เธอรู้ป่ะฉันโคตรเมื่อยนิ้วเลยว่ะ ฉันเมื่อยนิ้วมาก ฉันเมื่อยนิ้วมาก ช่วยด้วยมือขวาของฉัน มือขวาของฉันมันกำลังกรีดร้องออกมาฉันใช้มือมากเกินไป ไม่นะ มือขวาของฉัน ไปเลย ยิงไข่ออกไป นี่ฉันยิงมา10 ปีแล้วอย่างนั้นเหรอเนี่ยบ้าจริงอ๋อไปไหนวะเนี่ยไข่ เมื่อยว่ะทุกคน พูดจริงนะเนี่ยไม่ได้พูดเล่นๆเลยนะที่บอกว่าเมื่อยนะคะ ทุกคนฉันอยากเล่น Minecraft ฉันอยากกลับไปเล่น Minecraft อีกแล้วอะ แต่ว่าไม่ได้กลับเซิร์ฟพิกหรือว่าเซิร์ฟตัวเองนะ แต่อยากสร้างโลกใหม่ คือฉันน่ะนะไปเจอ mod อันนึงมาเป็น mod หมู่บ้านกบอะเธอเคยเห็นว่าเฮ้ย เธอเคยเห็น mod หมู่บ้านกบหรือเปล่า โอ้ยครูสับ donate นะคะเดี๋ยวผมมาอ่านนะ แป๊บนึงนะขออนุญาตตั้งใจเล่น แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ มันเป็น mod กบอะทุกคนคือหมายถึงว่าในเกม Minecraft มันมีกบใช่ปะแต่ว่าไอ้กบอันเนี้ยมันคือ mod ที่ทำให้กบอะ แบบว่ามันเดินสองขาเหมือนมนุษย์แล้วก็กบอะมีอาชีพเหมือนชาวบ้าน เก็ตปะ แล้วมันก็เป็นความรู้สึกที่อารมณ์แบบว่า พูดยังไงดีอะ อยากเล่น แบบไปสร้างบ้านอยู่ในแบบหมู่บ้านกบอะไรอย่างนั้นอะ เออ น่าจะมีความสุขมากๆสีแดงอ่ะสีแดงก็ได้วะ โอ้ โอ้ ฉันเหนื่อยมากนะ ได้เท่าไหร่ อา save ซะหน่อย โอ้ โอ้ย เหนื่อยอ่ะ